สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะพี่พี่จ๋ามาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 2 มกราคม 2569 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะพี่ๆจ๋าเด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดวันนี้แอดให้ไปที่ 9 นะคะ 5 แล้วก็ 8 นะคะ สายวิ่งสายรูดแอดเน้นไปที่ 9 นะคะ พี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่ 9 อ่ะ 9 ตัวที่แอดจับคู่ให้จะมี 94 96 50 59 นะคะ 82 78 เนาะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นกันอ่ะสำหรับชุดสายวิ่งสายรูดอีกสูตรหนึ่งนะคะ คนละสูตรนะพี่ๆจ๋าคนละสูตร แต่ว่าวันนี้รอบนี้มา 9 เหมือนกันนะคะ ชน 9 นะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นสำหรับเด่นที่ 9 เด่นที่ 9 ตัวที่แอดเน้นไปที่ 96 นะพี่ๆจ๋าระวัง 64 ด้วยนะคะ 59 56 ส่วน 8 นั้นระวังไปที่ 82 นะคะ หากใครชื่นชอบเหมือนกันจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับลาวพัฒนาในวันนี้ แอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามแอดทุกช่องทางนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ